สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทรงพจน์ ชัยมณี แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมประจำ Themedclinic ในวันนี้จะมาตอบคำถามในรายการ Beauty Insight by the Med ครับ สำหรับคำถามแรกประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องของการเสริมจมูกอยู่นะครับ ครับมีคนถามมาว่าขั้นตอนการเสริมจมูกเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็คืออันดับแรกคือขั้นตอนแรกคือคุณหมอเนี่ยจะประเมินก่อนว่า รูปใบหน้านะครับแล้วจมูกของเดิมที่มีอยู่เนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นพอหลังจากคุณหมอประเมินรูปหน้าเสร็จแล้ว ก็จะเข้าทำการผ่าตัดนะครับ ก็จะไปเข้าในห้องปลอดเชื้อนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดใบหน้านะครับปูผ้าสะอาดครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะฉีดยาชานะครับ บริเวณ สันจมูกแล้วก็ด้านข้างของจมูกครับ เพื่อให้คนไข้ชาบริเวณนั้นนะครับ ระหว่างนั้นหมอก็จะทำการนำซิลิโคนมาเหลานะครับ เพื่อปรับแต่งให้เข้ากับ จมูกของคนไข้นะครับ แล้วก็นำมา เทียบกับจมูกของคนไข้ แล้วก็ส่องให้คนไข้ส่องกระจกดูนะครับ ว่าซิลิโคนที่เหลาเนี่ย มีความเหมาะสมดีไหมหลังจากใส่ ก่อนที่จะใส่นะครับ หลังจากนั้นพอซิลิโคนที่เหลาได้รูปแล้วคุณหมอก็ จะ ทำการ ใส่ซิลิโคนเข้าไปนะครับบริเวณ หลังจมูกนะครับ โดยคุณหมอจะลง มีดตรงบริเวณที่ เนื้อตรงในบริเวณในรูจมูกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะ เซาะขึ้นให้มันเป็นโพรงขึ้นไปบริเวณด้านหลังของจมูกครับแล้วทำการนำซิลิโคนที่เหลาไว้ ยัดเข้าไปนะครับ พอหลังจากยัดเสร็จแล้วคุณหมอก็จะให้คนไข้ส่องกระจกดูว่า ซิลิโคนที่ยัดเข้าไปเนี่ย มีความสวยงามได้ที่หรือยัง คุณหมอก็จะดูเองด้วย แล้วก็ ปรึกษาคนไข้นะครับ ช่วยกันดูนะครับว่า คนไข้พอใจไหมนะครับ ถ้าซิลิโคนที่เหลาแล้วไม่พอใจก็ถอดออกมาเหลาใหม่นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ ถ้าคนไข้พอใจแล้วก็ จะทำการเย็บแผลปิดนะครับ ด้วยไหมละลายนะครับ ไม่ต้องตัดไหมครับ ครับสำหรับคำถามต่อมานะครับ เรื่องการดูแลหลังการผ่าตัดนะครับ ก็หลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยแผลเนี่ยจะอยู่ในโพรงจมูกนะครับ ก็ไม่ต้องล้างแผลนะครับ ก็ คุณหมอจะให้คนไข้ทานยาฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ยาลดแก้ปวดนะครับ ระหว่างนี้คนไข้ก็ต้องระวังไม่ให้จมูกไปกระแทก กับ สิ่งอื่นใดนะครับ เพราะว่าทำให้ซิลิโคนที่ใส่ไว้เลื่อนได้ หรือแม้กระทั่งไปนอนคว่ำนะครับ ทำให้ซิลิโคนจะเลื่อนได้เหมือนกันครับผม ครับหลังจากผ่าตัดเสริมจมูกไปแล้วนะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณสัก3 สัปดาห์แรกเนี่ย เนื้อเยื่อที่ผ่าไปอาจจะเริ่มบวมนะครับ หลังจาก3 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยก็อาการบวมเนี่ยก็จะหายหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็น จมูกเนื้อจมูกเข้ารูปมากขึ้นครับ